แพรวาที่บอสแจ้งในไลน์กลุ่มมันหมายความว่าไงอ่ะ
ปกติจะเรียกชื่อเขาเฉพาะเวลาจริงจังนั้นเนี่ย
มันก็คือเวลานี้แหละ
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย เขาลาออกเธอก็ทำงานได้ตามปกติ บริษัทไม่ได้ปิดตัวซะหน่อย จะแคร์ทำไม
ก็เคยไม่แคร์แล้วไง ผลคือเสียเธอไปจะไม่ได้เหรอ
ก็ถือว่ามีประสบการณ์แล้วเนี่ย ครั้งที่สองก็น่าจะมีวิธีรับมือนะ
มันไม่ตลกนะเธอ ที่เขาอยากรู้คือเหตุผลที่เธอออก
ทางนี้ก็อยากรู้เหมือนกัน คุณพิเชษฐ์รุ่งโรจน์วัจนะได้รับรางวัลสุดยอดครีเอทีฟจากเวที Thailand Social Award ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบสาม ความสามารถระดับนี้ไปทำงานกับบริษัทในวงการบันเทิงได้เยอะแยะ หรือจะเปิดบริษัทเองก็ยังได้ แล้วคุณมาทำอะไรที่บริษัทเล็กๆที่นี่คะ
นี่เธอแอบไปสืบเรื่องเขาเหรอ
เธอสืบเขาก่อนหรือเปล่า เขาไม่เชื่อหรอกว่าโลกมันจะกลมขนาดที่เหวี่ยงคนที่จากกันไปแล้วให้วนกลับมาเจอกันได้อีก
ใช่ เขาตั้งใจมาสมัครงานที่นี่โดยเฉพาะ ทุกความพยายามที่ทำไป ทุกความสำเร็จที่ได้มา เป็นบทเรียนที่ได้หลังจากเราเลิกกัน เขาอยากพิสูจน์ที่จะเห็นว่าเขาเปลี่ยนไปแล้ว เขาไม่อยากกลับมาแบบไอ้ขี้แพ้แล้วขอเธอคืนดี ขอละ จะจากกันไปแบบนี้
ในที่สุดก็ตกหลุมพรางจนได้ ยอมรับแล้วสินะไอ้คนปากแข็ง
ฮะ
เขาขอให้บอสช่วยแกล้งพิมพ์ไปอย่างนั้นแหละ แลกกับที่ช่วยจัดงานเลี้ยงให้เมียบอสอะซึ่งก็คือเพื่อนสนิทเขานี่แหละ
เดี๋ยวนะ คือ
อุตส่าห์มาสมัครงานเพื่อขอเขาคืนดีเลยเหรอเนี่ย โอ๊ยตายแล้วเท่สุดๆยี่กับม้าขาวขี่พระเอกมาแน่
เธอ
<laughs> อะไร แล้วนี่ไม่อยากฟังคำตอบเขาบ้างเหรอ
เอ๊ะ
อยากรู้ดิ
แป๊บหนึ่งเธอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือ เขายังไม่ได้เตรียมใจอะแป๊บแป๊บแป๊บ โอ้ เหมือน เหมือนใจเขามันจะหลุดออกมาอยู่ที่ตะตุ่ม
<laughs> อ่ะอ่ะอ่ะไปเตรียมใจก่อนไปเตรียมใจก่อน